แต่ก่อนว่าก็เฮ็ดหลายอย่างครับเฮ็ดการเกษตรปลูกกันนั่นปลูกกันนี่ไปรายได้มันก็บ่พอกินเฮาก็เปิดใน YouTube เฮานี่แหละก็เห็นก็เลย พอหลายแล้วขายข่าเกษตรแดงใหญ่ก็เลยสนใจแค่เฮามาปลูกบ้านเฮามันคือสิดีอยู่ดอกว่าซั่นดอกบ้านเฮาบ่ทันได้มีซั่นดอกชาวบ้านเพิ่นมาเห็นมันก็ว่าเป็นบ้าบ่ข่าเอาใส่ปลูกก็ได้ดอกบ้านเฮากูเห็นเพิ่นปลูกคือเต็มอยู่เพิ่นก็ว่าจังซี่เนาะเบิ่งเพิ่นแล้วเพิ่นคือได้แท้เพิ่นคือขายดีแท้จนเฮาสั่งจองเพิ่น 5,000 เพิ่นก็เบิ่งบ่มีให้เฮาเอามาที่แรกก็ได้อีก200กว่าขุมนี่แหละมาเฮ็ดเบิ่งก็คือส่งไข่แน่ปีแรกอะไม่ขายนอมันน่ะก็เลยค่อยขยายปี2ค่อยเริ่มได้หลายตอนนี้สิอยู่ประมาณจะเกือบ 2,000 กอละเหลืออยู่น่ะเฮาสิขายเป็นต้นพันธุ์ก็ได้ดอกก็ขายได้เฮาสิขายนอก็ขายได้เป็นรายได้ที่ดีอีหลีคือว่าเอาไว้ดุนยังก่อใหญ่ ยังได้ราคาหลายนอยังออกหลายคันเฮาขายเป็นต้นพันธุ์กะเพราะบ่ต้องเอาตีเอากอละ700-800แล้วเอาแค่กอละ500ก็ตอบรับดีดีของบ่พอขายเป็นพันกว่ากลุ่มเฮาเนี่ยก็ขายอยู่ภายในเดือน2เดือนหมดบางคนว่าสิมาเอาจาก 4-5,000 นะท่าน เอาไปจนเป็นหมื่นจนรถสวดเต็มรถไอ้มันมีใส่บ่ได้บ่ต้องไปเพิ่น
พ่อแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับผมพ่อเดชาชมชัยนะครับเจ้าของสวนข่าเกษตรแดงใหญ่ครับบ้านศรีสง่าตำบลช่องสามหมออำเภอเชียงค้อ จังหวัดชัยภูมิเฮานี่แหละครับ
ความเป็นมาของการมาปลูกข่าสร้างรายได้ครับพ่อ
แต่ก่อนว่าก็เฮ็ดหลายอย่างครับเฮ็ดการเกษตรพื้นที่เป็นพื้นที่นาบัดนี้เฮาเฮ็ดนามันก็ บ่ค่อยได้ผลดี บางเที่ยบางปีน้ำก็ท่วมปีแล้งก็แล้งนี่นะคือว่าเฮ็ดแล้วมันก็บ่พอสิได้เฮ็ดหลายก็ขาดทุนเฮ็ดนาน่ะยามหน้าแล้งมาเพิ่นก็มาปลูกกันนั่นปลูกกันนี่ไปก็พอได้อยู่ได้กินไปอันบ่พอสิได้น่ะนะเฮ็ดเดือน2เดือนที่หมดก็ได้เริ่มต้นใหม่จังปลูกแตงปลูกถั่วปลูกผักจังซี้ ก่อนสิได้มาเฮ็ดข่านี่ก็เฮ็ดพวกบักฝรั่งฝรั่งกิมจูเฮาเนี่ยแต่ก็งามตอบรับดีพ้นดอกแต่ว่า ขายโลละที่แรกก็25 บาทส่งเพิ่นมาก็20นะมันหลายนั่งไปมาจักไปจังใดเงินจักไปจังใดทุนเอาจังใดหักเลยบ่เหลือบ่มี <laughs> ก็เลยบ่ไหว รายได้มันก็บ่พอกินเฮามันลงทุนหลายเขาก็เลยเบิ่งให้ลูกก็เปิดเบิ่งในนี่แหละในไอ้เฟซใน YouTube เฮานี่แหละ ก็เห็นก็เลย พอหลายแล้วขายข่าเกษตรแดงใหญ่ก็เลยสนใจ แค่เขามาปลูกบ้านเขามันคือสิดีอยู่ดอกว่าซั่นดอกบ้านเขาบ่ทันได้มีซั่นดอกโดนเติบอยู่ก็สิตัดสินใจโดนเพราะหยังว่าติเพราะทีมันปลูกบ่ได้แถวนี้มันสิต่ำหมดเด้ที่แรกพ่อก็ถมที่ไว้หน่อยๆเนาะบัดนี้เขาต้องมาลงทุนถมที่อีกก็ต้องลงทุนอีกเป็นแสนจังซี่นะก็แล้วป้ามันแม่นบ่บัดนี้ชาวบ้านผู้ใดพี่สาวผู้ใดไผคือกันผู้ชาวบ้านเพิ่นมาเห็นมึงก็ว่ามึงถมนะเป็นแสนๆเนี่ยมึงสิมาค้าปลูกมึงเป็นบ้าบ่มึงสิได้เงินแสนคืนบ่เพิ่นว่า <laughs> ค่าเอาใส่ปลูกก็ได้ด้วยบ้านเฮากูเห็นเพิ่นปลูกคือเต็มอยู่เพิ่นก็ว่าจังซี่เนาะก็สงเป็นใจนั่นนี่ดอกแต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งไปเบิ่งเพิ่นแล้วเพิ่นคือได้แท้เพิ่นคือขายดีแท้ขนาดเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ด 3,000 4,000 กอพุ่นเด้เพิ่นปลูกไว้น่ะเพิ่นยังขายหมดเคยมั่นใจสวนลูกสวนไผเขาก็บ่มีคนพาไปเขาบ่ว่างงานอยากไปเห็นกับตาถึงย่านเขาสั่งย่านเขาโกงเขาย่านเขาบ่ส่งให้เขาอะนะมันก็สั่งเป็นเงินหลายเติบเนาะจังไดครับบ่มีคนพาไปก็เอาซั่นเนาะบัดนี้ก็เลยสั่งตัดนี่ต้มก็ต้มตัวว่าไอ้เงิน10,000เนี่ยไอ้หมื่นกว่าบาทซั่นเนาะก็เลยลองสั่งเลยแล้วพ่อก็เลยได้เอาข้าวมาปลูกนี่แหละลองสั่งมาเบิ่งทำพอไหลทางมาเทียละ
สิขายได้
5,000 2 เทียเป็น10,000เพิ่นก็เอามาก็มาลองปลูกเอามาที่แรกก็ได้อีก200กว่าขุมนี่แหละพอมาปลูกน่ะเงินหมื่นกว่าบาทน่ะ บัดนี้ก็เลยว่าบ่พอไปสั่งอีก 5,000 บ่ได้เพิ่นว่ามันหมดก็เลยได้ไปเอาน้ำผู้ใหม่น้ำสาวน้ำยืนมาเฮ็ดเบิ่งก็คือส่งไข่แน่ปีแรกอะไม่ขายนอมันน่ะส่งสิไข่แน่อยู่ด้วยก็เลยค่อยขยายปี2ค่อยเริ่มได้หลาย ปี2ก็ขึ้นมา1,000กว่าขุม1,000กว่าต้นมาขายนอผลตอบรับมันดีลูกค้าเพิ่นเข้ามาอยากได้ต้นพันธุ์พ่อก็เลยว่าเอ้าคันจังซี่ก็ลองเบิ่งกันต้นละ5ขุมละ500ถึง1,000แต่ใหญ่แต่น้อยเพิ่นมาเรียกเพิ่นก็ตอบรับดีดีบัดนี้ก็ส่งกล่องละ1,000เริ่มแรกๆน่ะ22ขุมให้เพิ่นน่ะกล่อง500เฮาก็11ขุม ก็ตอบรับดีดี ของบ่พอขาย ของเป็นพันกว่าขุมเฮาเนี่ยก็ขายอยู่ภายในเดือน2เดือนหมด
ปัจจุบันพ่อปลูกข่าทั้งหมดจักไร่ครับ
มันมีอยู่2แปลงก็รวมแล้วก็สิ5ไร่เพราะว่าแปลงนี้อยู่4ไร่แปลงพุ่นก็อยู่ประมาณไร่หนึ่งเพราะว่าพ่อสิเฮ็ดเป็นชุด ตอนนี้มันค่อยทันลูกค้าได้ขายหมดปี เฮ็ดเป็นชุดมึงที่แรกนั่นพ่อเฮ็ดชุดเดียวสองชุดน่ะมันหมด อันนี้พ่อสิเฮ็ดหมู่ใหญ่หมู่น้อยก็มาห่างกันคือจังซี่เป็นชุดเป็นชุดมาบัดนี้เขาสิได้ให้ลูกค้าหมดปีเลย รวมหมดปีนี้เนี่ยถ้าพ่อรวมหมดก็อยู่ตอนนี้อยู่ 2,000 กว่ากอแต่ว่าพอบดขายออกไปแล้วตัวเนี่ยตอนนี้สิอยู่ประมาณจะเกือบ 2,000 กอละเหลืออยู่เนี่ยเหลือตอนเนี่ยว่าเถอะ
ครับ ปัจจุบันผู้ใดมาซื้อเฮาครับพ่อ
ปัจจุบันนี่มันส่วนมากส่งกล่องบัดนี้ก็จังลูกค้าจังที่ผู้เพิ่นเคยมาเอาแล้วเพิ่นก็สิเข้ามาเอาในสวน ถ้าเพิ่นมาเอาหลายก็เอารถมาใส่เอาเลย ให้มาเรียกเอาเลย มาก่อ500 600 700 800 1,000เรียกเอาเลยเขาก็ขุดให้เพิ่นเพิ่นอยากแยกเขาก็แยกให้ แยกเป็นกอเป็นคุมเขาเอิ้นว่าเป็นคุม บางคนเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดพื้นที่เพิ่นก็ให้เฮายกกอจังซี่ ขึ้นรถให้เพิ่น
การปลูกข่านี่เราสามารถสร้างรายได้จากข่าแบบใดแน่ครับพ่อ
ข่านี่คือเขาเปลี่ยนแปลงได้หลายอย่างเขาสิขายเป็นต้นพันธุ์ก็ได้เขาสิขายนอ ขุดนอหัวมันน่ะขายถืกนอละ2 บาทขอหนึ่งบ่แม่นนอนี่หน่อยเด้นอมันเป็น10 20นอแต่พอเอานอเอากอละนอ พอเอากอละนอพอได้พันนอนอละ2 บาทนั่นพ่อก็อยู่ได้แล้ว ได้2,000 บาท มื้ออื่นเขาก็มาเอาใหม่ ก็เอานอเดี๋ยวคือเก่ามันก็ออกอยู่ซ่านั่นบ่เหมือนตั้งแต่เต็ม <laughs> นั่นน่ะว่าแต่ให้ปลูกให้มันหลายว่าต้องไปเฮ็ดให้หลาย ดอกก็ขายได้ ขายได้เมื่อ ขายดีคือว่าบ่ได้ถิ่ม จังปีนี้ว่าก็ นี่พอขุดมาอยู่นี่ประมาณ พันหน่อยๆก็ตีเอาแค่ว่าเพราะบ่ต้องเอาตีเอากอละ700-800แล้วเอาแค่กอ500กอละ500พันกอ
ข้อดีของการปลูกข่าครับพ่อ
ข้อดีของการปลูกข่าที่เพราะว่ามันดีเพราะอย่างที่เขาบ่ต้องได้เล่นหว่านเล่นยา การดูแลมันง่ายเขาได้ลงทุนเทียเดียว คือว่าบ่ได้ลงทุนหลายฝุ่นปุ๋ย ยาก็บ่ได้ฉีดได้พ่นบ่ต้องใส่เลยตัวมื้อนี้คือว่าตัดปัญหาไปเลย เพราะว่ามีหว่านมียา มันบ่คือเขาไปปลูกบักแตงปลูกของอีหยังพวกมื้อนั้นพอมันแก่มันสุกมาเขาต้องเฝ้าขายเด้ตัวนี้เขาบ่ได้เดือดร้อน คือว่าเอาไว้ดุนยังก่อใหญ่ ยังได้ราคาหลายนอยังออกหลายมื้อนี้เมื่อยเนาะบ่อยากไปตลาดบ่อยากขุดดอกเขาก็บ่มาเฮ็ดก็นอนมันก็บ่เป็นหยัง เชิงของรายได้นี่ก็คือว่าดีเลย คือว่าเป็นรายได้ที่ดีอีหลี คันเฮาขายเป็นต้นพันธุ์ก็ คือเป็นเงินก้อนเลย คือจังมาจังซี่บางคนมาจังซี่ก็โอ้ยว่าติมาเอาจาก2,000เพราะไม่เห็น เอาฮอด4,000 5,000บางคนว่าสิมาเอาจาก4-5,000นะท่าน เอาไปจนเป็นหมื่นจนรถสวดเต็มรถไอ้มันมีใส่บ่ได้บ่ต้องไปเพิ่น
ช่องทางการติดต่อสวนครับพ่อ
ครับเพจเดชาฟาร์มชัยภูมิเกษตรผสมผสาน เบอร์โทรไก่ 061 087 4814 อีกเบอร์นะครับ 080 848 1329 add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับ หรือสิมาได้ที่บ้านศรีสง่าครับตำบลช่องสามหมออำเภอเชียงค้อเขาเนี่ยครับ